เริ่มบันทึก วู้ฮู้เล่นอะไรดีอะทำไปต่อดิพีท
พี่ต้องมีเหล็กประมาณเจ็ดร้อยกว่าแล้วอ่ะ เออ
เฮ้ยเจ็ดร้อยแล้วเหรอ โอ้ยเยอะจัดอะ
เออเอาไปให้เพื่อนนะ
เยอะจัดอะโอ้ยอย่าใจเย็น เราให้ไปเยอะแล้ว
ไปดูบ้านเพื่อนหน่อยแล้วกัน
เพื่อนที่ไม่รู้จักเย็ดแค่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ เดี๋ยวมันยังไม่มีเลยนี่หว่าพี่มันยังไม่สร้างโต๊ะคราฟสามเลย เราให้เหล็กมันไปขนาดนั้นแล้วแต่มันก็ยังไงมันก็ไม่ถึงห้าร้อยหรอกเชื่อไหม
มันฉลาดไง
แต่เหล็กมันคงไม่ถึงห้าร้อยหรอกพี่
เพราะฟิตฉันจะมา ฉันใจฉันจะไม่ เสียงพี่พีแม่งเข้าเข้าไหมใช่ไหม เออเออเออ พี่ดูซิว่าตอนนี้ตอนนี้อะไรขายได้บ้างอะอาหารอะ พี่ดูว่าตอนนี้อาหารอะไรขายได้บ้างอะ
ไม่
อีพีท
อยากได้รถ
พีท
อะไร
เอออันนั้นน่ะ ไปดูให้หน่อยว่าอะไรขาย ไอไอของอะไรขายได้อะที่มันเป็นอาหารอะ จะทำจะทำ
ขนมปังกับแยมนะ
ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเหรอ
มันเหลือห้าสิบนาที
ไอ้เหี้ยโคตรนาน
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ยี่หิวน่าประมาณหลายชั่วโมงแล้วแหละ เพราะเรามาตั้งนานแล้ว เพชร เพชรเพชร บ้านกูรวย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 เย่ บ้านกูรวยบ้านกูรวยบ้านกูรวย ฮ่า อะไร
ว้าว
ต่อไปทำอะไรต่อดีพีท
ฟอร์มโตเมโต้อะ
tomato หน้าโง่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน onion onion ยังน้อยอยู่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา onion ก่อนเอาไอ เอา totem wheat ก่อน รู้สึก wheat ได้น้อยอยู่ ปลูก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 
ทำไมอะ ต้องเอาซีเทอร์เหรอ
ไม่ใช่ seed ดิ เอาโทเทมเพิ่มอ่ะ
เอาโทเทมอะไรเพิ่ม
ของ wheat ของ wheat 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 สามพันใช่ไหม
ฮะ ใช่สาม
เท่ากับเมล็ดเมล็ดไอ เมล็ดอันนั้นเลยอะ หัวไชเท้าเลยอะ
ราคาแพง
ไม่ไม่รู้หัวไชเท้าหรือหัวหอมอะ น่าจะหัวหอมแหละ เรียน อี พี แต่โง่มาก เออ ใช่ เย้
ถ้าใครที่ไม่ตีบอสบัฟฟาโลอะ
ขี้เกียจจ้าขี้เกียจเข้าใจคำว่าขี้เกียจหรือเปล่า น้องๆอ่ะตอนนี้ตอนนี้น้องอยากตอนนี้น้องอยากได้อะไร อยากได้ระหว่างแครอทกับ wheat อันเอาไหน
ฮะ
แครอทกับ wheat อยากได้ไหนมากที่สุด
ใครหรอมันได้เงินมากกว่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วแต่น้องดิ
แต่ไม่แพงกว่า
โอ้พี่รู้ไหมตอนนี้พี่มี onion อยู่หนึ่งหนึ่งร้อยอ่ะขายทีเดียวได้สามพันกว่า
ก็ขายสิ
เยี่ยงเยอะเลยนี่ เยี่ยงเยอะเลยนี่
เอาเงินเอาให้ไหม
เอามาดิ
ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเน้นอันนู้นดีกว่า onion onion แต่พี่จะไปซื้อเมล็ดเพิ่มให้เยอะกว่านี้ก่อน เห็นเงินกูไหมขึ้นรัวๆจ้า เอามานี่คือการปล้นเอามือจับก้นแล้วถอดกางเกง เอามานี่คือการปล้นเอามือจับก้นแล้วถอดกางเกงไปซื้ออีกหกสิบไป กูให้เงินมึงเหลือศูนย์อ่ะ เออดีมาก
นี่
รับให้เพื่อนให้เพื่อนใช้เพื่อนเอาดิ เออเอาดิเอ้ยเชี่ยอันนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้เออเฮียโอ้โหเป็นกองเลย sell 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 ตืดเดดเดดตืดตืดเดดเดดโอ้ซื้อซีได้สองไอ้สองอัน อันเอ้ยได้สามดิโอ้ดีมากว้าวสุดยอดไปเลยครับลูกพี่ เดี๋ยวซื้อ tomato เพิ่มไหม
ไม่รู้
Tomato เพิ่มดีไหมอะ Tomato tomato หรือแครอทเอา tomato ดีกว่า
ซื้ออะไรเพิ่ม
Tomato
ซีด
ซี tomato
เอาแล้วซื้อแครอทเพื่ออะไรที่บ้านมีเยอะแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไหม
<laughs> เฮ้ยพี่พี่ดูไปดูมาแม่งเหมือนเออเอาไอ้เนี่ยแม่งอาบน้ำเลย
<laughs> โคตรหล่อเท่อะอือไม่หัวนมด้วย โอ้โห หล่อเท่จริงๆเนี่ย เออนายนายดีมาก แต่ทำไมนายมีไอ้ตรงนี้อ่ะไอ้โดนอยู่ตรงหัวทำไมนายนายควรจะต้องเติมได้สิไอ้โดนนี้มันต้องน่าจะเติมนะ
ใครอะ
เนี่ยไอ้เนี่ยดูดิเห็นโดนข้างหัวข้างข้างขวาหัวมันไหม
ไม่รู้อะ
มันควรจะต้อง
ก็เห็นคนมีเยอะอยู่นะ
เฮ้ยมันให้มันให้มันให้ เก็บสิครับ ให้กูก็เก็บ
แต่เอาจริงนะแม่ง
เอาเด็กกูมีอยู่สามห้าเพื่อน
ใครไม่รู้มา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยทำทำทำเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอาไหมเอาไหม
ใครไม่รู้มา
บ้านกูรวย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  เอาเดเอาเดเออเออเอาดิแข่งกันเอาแข่งกันเอาเออเออเอาดิ อ่ะแล้วก็ add friend จบ
มันใครวะ My God
อ่ะเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
ดูเสื้อมันพี่ดูเสื้อมัน
โคกสไปซ์ไอสัตว์
พี่ดูเสื้อมัน
โคกสไปซ์
ไปอะครับน้อง
มันไล่ครับ อ่าเดี๋ยวเอา buffalo key แจก buffalo key แจก ใครเอาบ้างใครเอาบ้าง อ่ะคนนี้เอาหนึ่งนะ
พี่แจกเพื่ออะไรเนี่ย มันว่าง
ใครเอาโอเคไอ้นี่เอาไว้อ่ะเอ้ยมันได้เฮ้ยคริสตัลอ๋อคริสตัลเหล็กไอสัตว์
มันว่าง
อ่ะอ่ะคริสตัลเหล็ก
เฮ้ยคิดตั้งเหล็กออกมาเฮ้ยคิดตั้งเหล็กดีมากจะได้เอาทำขวานอีกอันนึง
เฮ้ยยังมีเงินอยู่หมื่นกว่าจะให้พี่ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ เพื่อนพี่มาอีกคนนึงแล้วอ่ะพีทเห็นอีกคนนึงไหม ทำไมเพื่อนกูเยอะจังวะ
<laughs> นี่ไม่เก่งไปหมดเลย
กูเจอแต่เกมอื่นไอ้เหี้ยแม่งมาเกมนี้ได้ไงวะ คำมันบอกให้ตามมาโอเค โอเคยุด โอเคดุด โอเคดุดอ้าวกูคำไปไหนอ่ะ ให้กูไปบ้านเหรอเพื่อน ไม่ใช่นะ มันหายไปไหนอ่ะ แล้วแล้วไอ้เฮียซีนี่มันก็ไม่เอาสักคนเก็บเองก็ได้
เอาแล้วแต่มันเอาไม่หมดกัน งง
อ้าวแล้วครักครักชับอยู่ไหนวะ พีซไอรอนมันมีคนบอกพีซไอรอนมันขอไอรอนเราอะ
เฮ้ย นี่ นี่มันอยู่ที่บ้านอ่ะมันอยู่ที่บ้าน มันอยู่ที่บ้าน
แล้วมึงรู้ได้ไง
มาที่บ้านแล้วกูเจอเลย
บ้านเราเหรอ
มาตรง
อ๋อ
หน้า มามามา
ไหนวะมันจะให้มันจะให้เหล็กเราเว้ยคิดตันเหล็กกับกับเงินหนึ่งพันไม่ใช่สองพัน พี่เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนมันไม่กล้ามันไม่กล้าให้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแย่งไงมันมันมันกลัวแบบนั้น เห็นไหมมันจะให้เงิน คนดีอ่ะคนดีอ่ะสังคมต้องการอ่ะคนแบบนี้
ใช่เหรอ
กูให้เดี๋ยวกูไม่หวังเฮียอะไรแม่งให้กูอยู่ดีสองพันด้วย เมล็ดข้าวโคตรถูกนะเฮ้ย Sell it โอเค ได้บอกให้ไปซื้อบอกว่าไปขาย เงินมันคิดว่ากูกากไง มันคิดว่าอันนี้เป็นบ้านของพีทเนี่ย
แม่งก็นึกว่าเป็นบ้านกู
เรียบร้อยได้สองพันไปซื้อไปซื้อเมล็ดต่อดีกว่า
บ้าน
<laughs> เพื่อนเราตังหมดแล้วเพื่อน เพื่อนเราตังหมดแล้ว เพื่อนเราตังหมดแล้วเพื่อน
ไปเลยสองพี่
เพื่อนเราตังเราหมดแล้วเพื่อน เพื่อนตังเราหมดแล้ว <laughs> ตังเราหมดแล้วเพื่อนเพื่อนเอาให้เราหน่อยเพื่อน
เพื่อนบอกไอ้ที่หาย
กูเพิ่งให้ไปสองวิมึงเอาไปขายแล้วเนี่ยนะ
ไม่เขาบอกให้เอาไปขาย แล้วมึงก็เอาไปใช้อย่างน่าสงสาร ใช้ในไม่ถึงสองวิ ฟืบฟืบใช้ปั๊บ
<laughs> ง่ายๆคือเดินไปแล้วแล้วก็เดินยาวไปถึงตรงที่ซื้อเลย เดินเดินตรงที่แรกเสร็จแล้วก็เดินยาวไปถึงตรงที่ซื้อเลย แล้วมันก็เงียบเลยนะไม่ตอบอะไรกูเลย <laughs> เหมือนมาสตันอยู่เพื่อนมึงทำเหี้ยอะไร <laughs>
เบอร์รี่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้
เดี๋ยวนะกระจกกูรู้สึกว่ากูวางผิดที่หรือเปล่า
เพื่อน เพื่อนแม่งจะตายแล้วอ่ะ
ให้อาหารเพื่อนให้อาหารเพื่อน เพื่อนนะเพื่อนเราให้พิซซ่าเพื่อน
พูดซะเหมือนหมาเลยอ่ะจริงพูดซะเหมือนหมาเดี๋ยวให้อาหารเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนเอาพิซซ่าไปเพื่อน อ่ะเพื่อนไม่ไปอยู่ข้างบน เพื่อนเอาพิซซ่าไป พิซซ่าพิซซ่า you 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 want pizza เรียบร้อยแม่งเอาไปแล้ว กินเลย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 กินแม่งไม่แดกอีกไอสัตว์ เย่ มันมาส่งมาส่งมาหาพี่ว่าเย่
อะไรวะ
ก็คือแบบโอ้ขอบคุณมากแบบนี้เย่ แบบ โอ้คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ โอ้ เฮ้ยให้เพื่อนเดี๋ยว เพื่อนเอาคริสตัลไหม buffalo crystal อะ เพื่อนบอก thanks อ่ะเพื่อนเอาไหม ให้ให้สองอันเลย มี love พิซซ่า
มันชอบกินพิซซ่า
โอ้ very thank เพราะพี่ให้ไอ้อันนี้ไปไง พี่ให้ไอ้อันเนี้ยไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี้คืนนะเดี๋ยวให้นี้ให้นี้
ใคร
ราคาสองร้อยราคาสองร้อยพี่ให้พี่ให้ key buffalo ไปอันนึง แล้วพี่ก็ให้ key ไป slime อีกสองอัน key buffalo ให้ไปสอง ไอเกมแม่งมา เกมบอกกูอยากได้ด้วย เอเวเนย อ่ะกูแจกเค้ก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 ใครอยู่ข้างล่างเอาไปเลย เค้กเค้กเค้ก
โว้เพื่อน
เอาให้เอาให้หมดตัวกูเลยอะให้หมดตัวกูเลยไม่เห็นด้วย
อานุมานัว
กูขอเอาด้วยนะกูขอเอาด้วยกูขอด้วย กูแย่งคืนมาสามอัน เป็นไงกูสายแจก add แม่ง add friend กูเลยอ่ะแม่งรับ add กูเลยเห็นไหม กูแจกแจกอะไรดีวะไอ้เหี้ยเหล็กแม่แปรรูปก็หมดแล้วอ่ะเอาเหล็กแปรรูปให้เดี๋ยวกูแจกโปรยเหล็กโปรยเหล็ก เฮ้ยมันลืมเค้กตรงนี้อ่ะทำพี่ได้สี่อันโอเคดีมาก ฮึบ
โอ้หินจะ พันแล้ว
Stand here stand here กูจะแจกเหล็กเพื่อน Stand here stand here กูจะแจกเหล็ก
โอ้พี่น้องมีหินหนึ่งพันแล้ว
here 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 stand here เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน Stand here stand here ใครอยากได้เหล็กมาอยู่ตรงนี้ โปรยเหล็กโปรยเหล็กบ้านกูรวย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  ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ ไม่หายก็ไม่เป็นไรเราซื้อได้
โอ้โหเกม เกมมึงมาเก็บ
เกมโคตร
เกมคือแม่งมึงมึงส่งอะไรมามึงเก็บหมดเลยเกม
ไอคนนู้นมันไม่เอามันรวยแล้ว
บ้านมึงรวย
บ้านมึงรวยบ้านมึงรวยบ้านมึงรวย <laughs> เอา tomato เอา tomato ไปปลูกก่อนดีกว่า เอานี่ออกแล้วก็ ถอน tomato ออก
โอ้ my god มันหล่น ฟาร์มเหล็กอัตโนมัติของข้าหล่น
โหฟาร์มข้าวอัตโนมัติแม่งเป็นร้อยเลยเฮ้ย เฮ้ยฟาร์มข้าวอัตโนมัติเป็นร้อยเลย เพื่อนมันก็ยังไม่
พี่น้อง
หมายถึงใครตัวเจเหรอ หรือหรือเกม
เจ
เจก็ไม่ให้พี่เข้า ช่างมันเถอะ เฮ้ยพี่บอกดีกว่าพี่อัดคลิปอยู่ ให้ตังกูก็เอา กูไม่ให้เว้ย <laughs> มันงง มันงง no โอเคได้อ่ะ กูใจดีกูใจดีเอาให้อ่ะ เออ เกมหยิบไป ไอ อัดวิดีโอภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า ไปดูดีกว่า
ฉันเงียบเหงาเหลือเกิน
อะฮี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  อะฮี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  video record นี่ไง กูเขียนให้เป็นเฉยๆแหละ I am มันต้องเป็น record video ไม่ใช่ video record ดิวะ
เออ นั่นแหละ เอาไปพบพันกัน
I am record video แม่ง stun กันหมดเลย เอ้าเฮียเล็กอัดว่าไม่มีคนออก เอ้ากลับบ้านตัวเอง ดูสิดูดูปฏิกิริยาของโจ จก ตัวเจฮะ ดูปฏิกิริยาเจ ให้พีทปีนไม่ขึ้น ชอบมาก
ปีนขึ้นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยว
ได้แล้ว
วิธีการปีนแบบง่ายๆ ต้องทำแบบนี้ จบ ชิบหาย ได้ปีนง่ายๆ สตันกันหมดเลย ในแถบข้อความแม่งสตันกัน พี่ดูดิ แม่งลงรัวมาก เอาข้าว
มันได้เยอะมากเลยอะ
กูเอาข้าวไปขายเดี๋ยว พีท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 
ทำไม
เตรียมรับขนมปังดีๆนะ
ไม่ใส่ทางกล่องล่ะ
เตรียมรับขนมปังดีๆไม่พี่พี่พี่อย่ายัดพี่อย่ายัดโดสพี่อย่าดัดโดสเร็วๆกูเอาอันเย็นรัดยัดไปทำไมวะ ว่าล้นกูว่าล้นเตรียมตัวเตรียมตัวกู้ภัย เฮ้ยเตรียมตัวกู้ภัย หล่นไปหนึ่ง
ไม่เห็นมีใครตอบอะไรเลย
แม่งสตันสตันกัน
เงียบ
สตันกันหมดเลยพอกูบอกความจริงแม่งสตันกันหมดเลย
เงียบ
เพื่อนเดี๋ยวหน้าไปอยู่แถวๆนั้นเดี๋ยวไหมเดี๋ยวหน้าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูต้องรีบเก็บใช่ไหม
แป๊บนึงดิน้องเอาไข่บนหัวไก่ก่อน
โอเค เก็บมาสิบสอง ไอ้เฮียแม่งกลับบ้านกันหมดเลยอะ <laughs> แม่งกลับบ้านกันหมดเลย กูบอกกูอัดคลิปนิดเดียวแม่งกลับบ้านกันหมดเลย
เอาพี่
มันบอกว่า P P A P คืออะไรวะ แป๊บอ๋อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กลับบ้านตัวเองกันดีกว่า เออ I want พี่อยากไปดูบ้านมันอะ to go to your H O U S E house ขึ้นมารัวๆจ้า K มันบอก K ด้วย เป็นไงคนไทยก็แบบนี้แหละ นี่ดูตอนเนี้ยเซิร์ฟ V เพราะอะไรเพราะว่าพี่ถึงบอกว่าเซิร์ฟ V เพราะมันคือเซิร์ฟของเพื่อนกูแล้วก็กูแล้วก็มึง ไอ้เหี้ย เกม อ่า you have steel root อ๋อ steel root คืออะไรวะ ดูข้างในอ่ะดีวะ steel root ก็น่าจะหมายความว่าหมายควายว่าอะไรวะ steel root steel root ก็น่าจะหมายควายว่าไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว steel root อ๋อมันคือแท่งเหล็กอะที่มันยี่ที่มันใช้เหล็กยี่ห้าก้อนอะ
ทำไมเหรอ
มันถามว่ามี steel root ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอไปบ้านมึงหน่อยได้ไหมไอโจ
เหมือนมึงรวยอ่ะ รู้สึกเหมือนมึงรวยไงไม่รู้
I want มันกูว่าแจกคนรวยอะเอาของมาแจกคนรวย I want to go to your H O U S E please กูอยากดูบ้านมันว่าถ้ามันรวยพี่ก็จะไม่แจกอะไรให้มันแต่แค่ เล่นกับมันเฉยๆให้มันมาบ้าน มึงพากูไปบ้านเถอะเพื่อนกูไม่ทุบบ้านมึงหรอก หรือเปล่านะ <laughs> หรือเปล่านะ
ใช่เหรอ กูยังเคยทุบบ้านเพื่อนเลย ไอเนี่ย เพิ่งอะไรกันไม่นะ อ๋อ ไม่ก็
ฟาร์มยา
เอาไปขายเลยใช่ไหมไอ้ขนมปัง
มันจะบอกว่าฟาร์มยากเหรอ เอาขนมปังไปขายเลยจ้า พี่มีแจมด้วย มันบอกว่าผีคืออะไรวะ
เหลือสามเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวมันก็รี
ไม่เป็นไร ยังไงก็บ้านกูรวย บ้านกูรวย <laughs> มีเหล็ก infinity อ่ะ กลัวอะไร เรียบร้อยได้อีกสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า เฮ้ยแต่พี่ว่าแจมมันได้ได้ราคาแพงกว่า แต่แค่ว่ามันจะหายากกว่า พี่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 เอาพีทมึงไปซื้ออะไรหมดเลยมึงไปซื้ออะไรพีทไปซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้ออะไรนะ
แล้วทำไมอยู่ดีตังอ๋อปปัญหาคือน้องยังไม่ได้ขายใช่ไหมขนมปังน้องขายยังอ่ะ
ขายแล้วเรียบร้อย
แล้วทำไมตังมีมีแค่สี่พันเองวะเออพีทพีทพีท tomato นั้นเท่าไหร่วะ
ทำไมทอด
ห้าพันพีทเก็บถึงห้าพันดิเลยทำฟาร์ม tomato เฮ้ยห้าพันแล้วเนี่ยพีทพีทพีทมาพีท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 มาเนี่ยหกร้อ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 ยหกชิ้นหกร้อย
เฮ้ย เพื่อนมี มีโทเทนอะไรอะเมื่อกี้เพื่อนกูโทเทนอะไรไม่รู้
ไม่รู้แต่ที่รู้คือมึงเอาหกร้อยกูไปซะเพื่อนไอพีทไอน้องเวน
อ่ะค่ะ เดี๋ยวเอาไป
หกอันเองเยอะตรงไหนห้าพันแล้วพีทมีเงินห้าพันแล้วไม่ใช่ดีใจตรงไหนวะ
ทำฟาร์ม tomato
เจ็ดร้อยห้าสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวไปสร้างฟาร์ม
tomato
tomato เพิ่ม
โอเคเรียบร้อย สร้างมาแล้ว
ไปซื้อมาเล็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยให้ไปไปไว้ในนู้นเลยพีทโยนในนั้นยัง
โอเค let's go boy เรายังไม่ได้สร้างที่สำหรับมันเลยนะ
ก็สร้างต่อจากไอไออันนั้นเลยดิข้าวดิ
โอ้สร้างต่อเลยเหรอ
อืมก็ใช่ไงแต่แค่ความยาวเท่ากันแค่ต้องสร้างต่อเพิ่มอะค่าสร้างเพิ่มแต่ไปสร้างต่อเข้าใจกูไหมเนี่ย กูพูดเองกูก็น่าจะรู้สึกเหมือนวนไปวนมาเองเหมือนกัน
เออ สร้างต่อนี่ไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม เพราะพื้นที่เราเยอะแล้วไงที่เหลือ หรือว่าพี่จะมาขยายฝั่งฝั่งซ้ายอะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งหลังบ้านอะพี่พี่หรือพี่จะมา
ไม่ไม่ไม่
ขยายฝั่งหลังบ้าน
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่เอา เดี๋ยวไปเก็บฟาร์มแครอทดีกว่า พี่เดาได้เลยฟาร์ม onion แม่งน่าโอ้โหยังไม่เต็มทีแต่ก็ได้เยอะอยู่ ได้ยังยี่ห้าเยอะจัดอ่ะเออน้องๆเยอะเกิน
เมล็ดเรายังไม่เยอะเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแครอทแม่งเต็ม
ถ้าเราดับฟาร์มแป๊บนึงก็เต็มแล้ว จะปลูกกันเยอะ
พีทบอกไว้ก่อนนะ พีทบอกว่า tomato ยังไม่เต็มพีทรู้ไหม tomato ตอนนี้มีเท่าไหร่เมล็ดอะ
อะไร
สิบห้า ใช้ได้อยู่นะ เนี่ยสิบห้าเนี่ย แต่ปัญหาคือเราเดี๋ยวเราค่อยทำดีกว่า เอาพั่วมาดิ หนึ่งสองสาม แล้วก็ฟุบปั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 บโป๊ปับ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 โป๊ ปะดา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 โป๊ ฮีท
ไหน
ฮีทมาช่วยต่อทางเพิ่มหน่อยสิ
ต่อไหนต่อทาง
ต่อเพิ่มต่อเพิ่ม
ไหน
ต้องการหินกับหญ้าเฮียหญ้าไม่พอ
หินมีพันอ่ะ
หินมีหินมีอะมีเยอะแต่หญ้ามีน้อย
มีร้อยห้าสิบอัน
เราต้องการหญ้ามากกว่าหินอ่าพูดง่ายๆคือมากกว่าต้องการหญ้ามากกว่าหินตอนเนี้ย
มีร้อยห้าสิบอันอ่ะ
หญ้าโอเคได้อยู่ พี่มีอยู่สามสิบพี่มีอยู่สามสิบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนึงนะกูจำไม่ได้ละเท่าไหร่เท่าไหร่วะ ไม่รู้ถ้าด้านไหนด้านไหนเท่าไหร่เดี๋ยวไปหนึ่งขอนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ยาวไปสิบสามครั้ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม ก็เป็นนับตั้งแต่ตรงนี้คือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วกลัวที่ขุดไม้ทุบทำไมวะ กูแล้วปวดหัวตัวเองจริง อันนั้นเดี๋ยวพีท เอ้ยเดี๋ยวนะ โอเคโอเคถูกว่า พี่ทำอันนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ไปสร้างไอ้อันนี้ก่อน ทางสร้างหนึ่งทางสร้างสอง ทางสร้างหนึ่ง สอง สามทางสร้างสาม เหล็กมีอยู่สี่ร้อยกว่าได้อยู่
โอเค เหล็กอะ
เหล็กตันอีกแล้ว
นี่
หลักเหล็กเต็มอีกแล้วแล้วเราไม่ต้องสร้างอะไรเหล็กเพิ่มแล้วเราสร้างแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ
พี่เห็นคนพี่เห็น YouTube ดังอ่ะเขาสร้างกันโคตรเยอะเลย สร้างแค่นี้ก็ได้แล้ว
เออจริงนะสร้างแค่
มึงสร้างอะไรเยอะขนาดนั้น
พอแล้ว สร้างมาเยอะเพื่อต้องวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่
หนึ่งสองสามซื้อ เอ้ยแลกไอ้สัสซื้อทำไมวะ หนึ่งสองสามวัด ไม่ที่เขาที่เขาสร้างเยอะคือมันรวมอยู่ที่เดียวไง โอ้พีทพี่ต้องการไม้อีกแล้ว
ตัด
ไม่ไม่พีทในตัวน้องไม่มีเหรอ
ก็ตัดไม้เลยไหม
ไม้ปกติไม่มีเหรอ
มันน่าจะง่ายกว่า
ไม่หมายถึงไม่มีเหรอ
มี เยอะด้วย
ก็เอามาสิ
ทำไมพี่ไม่ลองมาตัด
เรียบร้อย พีท จบแค่นี้นะครับ